สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องมานิดา Channel นะคะ ตอนนี้ก็เริ่มเข้าสู่หน้าหนาวแล้วนะคะ อากาศเปลี่ยนแปลง อย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยนะคะ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาชมต้นไม้ใบสวยนะคะ เป็นตระกูลอะโกลนีมานะคะ ที่มีชื่อว่าเสริมทรัพย์ค่ะ เสริมทรัพย์ก็จะมีร่องใบสีเหลืองทองนะคะ ตามพื้นใบก็จะมีสีเทาสลับกับสีเขียวตลอดทั้งใบเลยค่ะ เสริมทรัพย์ก็จะมีลำต้นและก้านใบเป็นสีชมพูอ่อนเรื่อๆนะคะ จะแตกหน่อขึ้นมาเป็นกอๆค่ะ การขยายพันธุ์ก็โดยการแยกหน่อหรือว่าตัดลำต้นไปอบในถุงพลาสติกนะคะ ดินก็จะเป็นดินผสมกับกาบมะพร้าวสับหยาบหรือว่าดินผสมกับใบก้ามปูก็ได้นะคะ จะปลูกไว้ในบ้านเรือนหรือว่าปลูกในที่แสงรำไรก็ได้ รดน้ำสัปดาห์ละ สองสาม ครั้งนะคะ เป็นไม้ประดับไม้มงคล ไม้ฟอกอากาศที่ดีมากๆเลยค่ะ ให้ความสดชื่นเย็นตา ปลูกง่ายโตไวนะคะ แต่ต้องรดน้ำให้เขาสม่ำเสมอ ใส่ปุ๋ยอาจจะเป็นปุ๋ยละลายช้า สามเดือนครั้งก็ได้ค่ะ เป็นไม้ใบสวยราคาไม่แพงที่น่าหามาปลูกไว้อีกต้นหนึ่งนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ